หมดแล้วลงมานายกถูกทุบตึงตังตึงตัง ท่านประธานครับนายกเนี่ย ต้องรู้สิ ท่านน่ะเป็นนายกก่อนผมนะ แต่เรื่องถูกทุบตีถูกไล่ผมก่อนท่านนะ ผมก่อนท่านนะ หนีแต่ตายกระบี่ ลงไว้ลงไว้ จับร้อยเอกเฉลิมมาประชาท่าน ขณะนี้กำลังจะหนีออกแม่น้ำกระบี่ขณะนี้ร้อยเอกเฉลิมกำลังจะลงเรือยอดไม่มีเลยครับ ก็นั่งอยู่ในโรงแรมของท่านพิเชษฐ์ปานพิชาติกุล ผมก็นึกในใจเนี่ยก็จะหนีทางไหนวะเนี่ย ข้างนอกเต็มหมด สองสามพันเนี่ย รอเช้ามืดเหลือห้าร้อย หลบแวบออกมา โอ้โหตำรวจอพปรผู้ว่าผู้การผู้กำกับท่านต้องสู้ศักดิ์ศรีบอกไม่ได้น้องชายคุณไม่ต้องมาสอนผม ผมมีวิธีคิด อยู่เฉยๆพอทีสี่สี่สิบใกล้ๆทีห้า ผมแวบออกมา ที่เขาตามไม่ได้เขาทุบไม่เจอเพราะผมนั่งรถกระบะ ไม่มีใครคิดลำตีมหาไทยนั่งรถกระบะ ไอ้พรรคพวกรู้จักเอาเบนซ์บีเอ็มผมบอกนี่จะหาเวรให้พี่เลยเองไปไกลๆเอารถกระบะมา เดี๋ยวพี่ไปพี่เอง ผมก็หนีมานี่ สนามบินกระบี่ ผมเข้าใจอะ ลงเครื่องบินวันนั้น รองนายกฝ่ายความมั่นคงไปถามปลัดกระทรวงมหาดไทยคนนี้แหละนั่งรถไปกับผม ผู้ว่ากระบี่คนนี้ ยังอยู่นี่ ผมเอารถ เบนซ์วีโต้ ดีเซลไป พอลงเครื่องพวก ตำรวจบอกท่านข้างหน้าเต็มแล้ว ผมบอกเขามาข้างหน้าไปข้างหลัง ไม่ได้ครับมีคนเชียร์ท่านด้วยบอกอย่าเพิ่งเชียร์ที่นี่เลยเอากันไว้ก่อนอย่าไม่ต้องมาเชียร์ผมหาวิธีผมออกมา ท่านประธานครับขับรถมาดิมันล้อมประมาณห้าสิบนะ ตีหน้ารถปังปังผมบอกแล้วไงเอียงซ้าย เอียงซ้ายพอเอียงซ้ายเนี่ย ตอนท้ายมันจะไปตกเขาผมบอกหักขวาอย่าทำร้ายพี่น้องประชาชนพอเอียงซ้ายพวกหักขวาพวกไอ้คนขับถามทำไงท่านหนีสิวะ ก็หนี มาที่โรงแรมกระบี่มาที่ไทย ผมไม่โกรธเลยรถบุกเยอะแยะกลับมาก็ซ่อม ผมไม่ได้แสดงบทละครอะไรเลย แต่ตอนหนีมาได้อะเขาหลับ เข้าไปใส่เสื้อสูทไทไม่ผูกขาออกมาเหลือเสื้อตัวเดียว ผู้ว่าไม่รู้ผู้การไม่รู้ผู้กลับไม่รู้รองผู้ว่าไม่รู้นายอำเภอไม่รู้ ผู้ว่าก็ไปเลยเตรียมประชุมประชุมก็ตายดิครับก็มันมีการจ้างมาจากสุราษฎร์จากภูเก็ตจากพังงาจากกระบี่ผมจะไปประชุมเรื่องการออกเอกสารสิทธิที่ดินเพราะที่กระบี่มันออกโฉนดชนิดยกภูเขาออกเป็นลูกฮะ ตรงนั้นน่ะทรัพย์สินเป็นแสนล้าน ถ้าตรงไปตรงมาตรวจสอบ ท่านประธานครับ พอมาที่หน้ารัฐสภา เมื่อวันที่เจ็ดตุลา ที่ผมเรียงลำดับเนี่ยถ้าไม่ยอมรับซึ่งกันและกันปัญหามันไม่จบ ก็คนกันเองทั้งนั้น ไม่ได้มีศัตรูคู่อาฆาตอะไรเลย พอพวกผมเชียร์ท่านทักษิณเออรับงาน โอ้ยทายาทอาสูร เอาก็ผมก็ลบของผมเนี่ย มันเป็นสิทธิ มันเป็นความชอบธรรม ถ้าพวกผมชอบพันตำรวจโททักษิณพี่น้องประชาชนก็ไม่ชอบเลือกตั้งรอบหน้าเลี้ยงหลานหมด ก็ไม่ได้เข้าสภาผู้แทนราษฎรท่านประธานครับวันที่เจ็ด มีมาหน้ารัฐสภา ท่านประธานก็ทำหน้าที่ประธาน ก็รู้อยู่ ผมมาแป๊บเดียวอ่ะ สายข่าวรายงาน พี่ พี่คือเป้าหมายบอกรู้แล้ว รู้แล้ว แล้วผมทำไงผมก็หนีก่อน ไม่ทันเซ็นชื่อก็มันมาแล้ว ผมก็เพ่งก่อน ออกไปเลย ก็มีคนบอกว่าโอ้ยผมมาแล้วไม่เซ็นชื่อมาแสดงบัตรผมบอกไม่เป็นไร ท่านประธานใจรู้จักผมดี ว่าผมเป็นคนจริงคนจัง ในการประชุมสภาทำงานกันมาตั้งเป็นฝ่ายค้านเป็นรัฐบาลอภิปรายมาตั้งแต่นายกรุ่นเก่าอะไรต่ออะไร ไม่มีหรอกไอ้เรื่องจะหนีสภา ท่านประธานครับพันธมิตรมาประชุมแล้วบอกว่า จะทำร้าย จะบุก ใครขัดขวางจะทำร้ายแล้วก็มาวิปึ้มวิปึ้มวิปึ้ม ผมจำไม่ผิดนะ คำคล้ายคำคา เหมือนกับนายกอะ ลงไปทักทายนิดหน่อย จะใช่หรือไม่ผมไม่ทราบ ไม่ใช่ก็ไม่เสียหาย ใช่ก็ไม่เสียหายสรุปแล้วไม่เสียหายอ่ะเพราะท่านปฏิเสธยังไงไม่มีใครเชื่อหรอกว่าพันธมิตรไม่ใช่พวกท่านพวกท่าน เหมือนเสื้อแดงอ่ะพวกผมไง ไม่มีปิดบัง ตัวจริงชัดเจน พวกผมอ่ะ ท่านประธานครับ พอมีการสลายม็อบ